2
ครับสวัสดีครับขอแนะนำเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ธงสยามนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่พูดถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของธงแห่งชาติหรือธงชาติไทยของเรานั่นเองมีที่มาอย่างไรนั้นที่นี่จะรวบรวมความเป็นมาของธงชาติสยามในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเริ่มต้นนั้นมีความเป็นมาอย่างไรนี่ครับ ธงสมัยรัชกาลที่1นะครับมีน้อยคนมากที่จะรู้ว่าธงสมัยรัชกาลที่1มันเป็นแบบนี้ก็คือพื้นผ้าแดงแล้วก็มีวงจักรสีขาวอยู่ตรงกลางวงจักรสีขาวนั้นมีที่มาอย่างไรนี่เลยครับผมขอย้อนมาตรงนี้นิดนึงนะครับนี่คือองค์พระนารายณ์เรามีความเชื่อกันว่าองค์พระนารายณ์นั้นได้อวตารมาเป็นพระมหากษัตริย์ไทยนั่นก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ในตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์หรือรัชกาลที่1นั่นเองและนี่ที่พระกรของพระนารายณ์นะครับ ในจำนวน4พระกรนั้น1พระกรด้านนี้จะเป็นวงจักร และรัชกาลที่1ได้นำวงจักรจากพระกรของพระนารายณ์เนี่ยแหละครับมาวางกลางธงแดงเป็นธงชาติไทยหรือธงชาติสยามในสมัยรัชกาลที่1ถัดมาจากนั้นในสมัยรัชกาลที่2เราได้ช้างเผือกเอกมาถึง3ช้างนะครับต้องอธิบายนิดนึงว่าการได้รับช้างเผือกเอกเข้ามาสู่ใต้ร่มโพธิสมภารถึง3ช้างเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับประเทศสยามของเราแต่ในสมัยรัชกาลที่2นั้นเราได้ถึง3ช้างพระองค์ท่านจึงดำริที่จะนำช้างเผือกเอกนั้นวางอยู่กลางธงแดงครับ นะและก็อยู่ในวงจักรซะด้วยนี่ครับผม ให้ดูกันจริงๆนะครับแต่ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่าธงที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นธงที่จำลองขึ้นมาใหม่เพราะว่าธงในสมัยรัชกาลที่2หรือประมาณ200กว่าปีเนี่ยนะครับตอนนี้รัตนโกสินทร์ครบรอบ229ปีแล้วก็คือประมาณ200กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราใช้อยู่บนเรือหลวงหรือกำปั่นหลวงเท่านั้นก็คือมีแค่ผืนสองผืนหลังจากนั้นก็คือถ้าเสียหายก็ต้องทำใหม่ขึ้นมาจึงสูญหายสลายหายสิ้นไปตั้งแต่ตอนสมัยยุครัชกาลที่2และก็รัชกาลที่3แล้วนะครับเราใช้ธงลักษณะของช้างเผือกยืนพื้นนะครับแบบนี้แล้วก็อยู่ในวงจักรเนี่ย ในช่วงของรัชกาลที่2รัชกาลที่3แต่พอถึงรัชกาลที่4เนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงธงอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะอธิบายฟังนะครับนี่เลยครับผมด้านหลังนี้ เราเรียกว่าธงช้างเผือกปล่อยสาเหตุที่ต้องเอาวงจักรออกมีที่มาครับผมเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่4นั้นประเทศสยามมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศมากขึ้นทั้งยุโรปอเมริกานะฮะถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์คงจำได้ดีว่าเรามีการส่งราชทูตไปฝรั่งเศสด้วยนะครับเพื่อที่จะเจริญสัมพันธไมตรีและช่วงนี้เองนะครับ เรือสามัญชนชาวสยามซึ่งแต่เดิมเคยใช้แค่ธงแดงเกลี้ยงธรรมดาโบกพัดไปมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องสำแดงตนเองว่าเป็นเรือแห่งชาติสยามแล้วนะพระองค์ท่านรัชกาลที่4เนี่ยบอกว่าถ้าจะอนุญาตให้ธงแบบนี้ไปใช้เนี่ยนะครับกับสามัญชนชาวสยามเนี่ยไม่ดีแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตรงวงจักรเนี่ยแหละครับเราถือเป็นอาวุธหรือศาสตราวุธของพระมหากษัตริย์สามัญชนชาวสยามเนี่ยจะนำไปใช้ไม่ได้นะครับดังนั้นจึงต้องนำศาสตราวุธหรือว่าวงจักรนี้ออกเหลือแต่ช้างเผือกเท่านั้นแล้วการที่จะเหลือแต่ช้างเผือกนั้นไม่มีวงจักรก็